สวัสดีครับ กลับมาพบกับโกเล้ง V2 วิเคราะห์บอลก่อนเกม ประจำวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมเช่นเคยครับ โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบ 4 ทีมสุดท้าย ตอนนี้อาร์เจนตินาได้เข้ารอบชิงไปเรียบร้อยแล้วครับ จากการที่ชนะโครเอเชีย 3-0 ตอนนี้รอครับว่าระหว่างฝรั่งเศสกับโมร็อกโกใครจะเข้าไปชิงกับอาร์เจนครับ โดยฝรั่งเศสกับโมร็อกโกครับเตะกันเวลาตี 2ครับ โดยฝรั่งเศสนั้นมีดีกรีครับคือแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2018 ครับ ทั้งคู่ครับเคยเจอกันก่อนหน้านี้ 1 ครั้งเมื่อปี 2007 ครับในเกมกระชับมิตรครับ แล้วก็เสมอกันไป 2-2 ทีมชาติฝรั่งเศสครับแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 2018 ภายใต้การทำทีมของดิดิเย่เดชอง ยังคงเส้นในการรักษาแชมป์ครับ หลังทะลุเข้ารอบ 8 ทีมมา แล้วก็เฉือนเอาชนะอังกฤษมาได้ 2-1 แบบลุ้นสุดๆ ส่วนทางทีมชาติโมร็อกโกครับ ภายใต้การทำทีมของวาลิดเล็กลากรี ตอนนี้ได้กลายเป็นม้ามืดนอกสายตาคนทั้งโลก ได้ทำการหักปากกาเซียนครับ แบบหักอย่างต่อเนื่องด้วยการเอาชนะโปรตุเกสเข้ามาได้ แล้วมาดูแผนที่น่าจะใช้กันวันนี้ของทั้งสองชาติกันครับ วันนี้คาดว่าฝรั่งเศสน่าจะจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยส่งอุโกโยริส ชอกุนเด ลาฟาเอลวาลาน ดูโยโอปาเมกาโน ติโอ แอร์นองเดส โอเลเลียง ชูอาเมนี อาเดียง ราบิโอ อุสมาน เดมเบเล่ อองตวน กิสมัน คิเลียน เอ็มบัปเป้ และทางด้านโอลิเวเย ชิรูครับ ส่วนทางโมร็อกโกวันนี้คาดว่าน่าจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยส่งยาซีน บูโน อัชรัฟ ฮาคิมี จาวัต เอลยามิก อัชราฟ ดาลี ยาเฮีย อันติยาต อัลลา อาเซดีน อูนาฮี โซฟิยาน อัมราบัต เซลิม อามาลา ฮาคิมซิเยก โซฟิยาน บูฟาว ยุซัฟ เอนเนสลี ฝรั่งเศสครับ ทีมนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะมาไม่ได้ไกลกับรายการบอลโลกปีนี้ครับ จากการเสียนักเตะตัวหลักในชุดที่ได้แชมป์บอลโลกเมื่อปี 2018 มา หลายรายครับที่ได้รับบาดเจ็บ บางก็มองว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์แชมป์เก่าที่ไปไม่ได้ไกล แต่ตอนนี้ฝรั่งเศสมีโอกาสสูงมากๆที่จะป้องกันแชมป์ได้ในครั้งนี้ ส่วนทางโมร็อกโกครับที่ม้ามืดโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้าย จนถูกมองว่าครั้งนี้อาจสร้างสถิติหน้าใหม่ ด้วยการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรกของทวีปแอฟริกา ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ฝรั่งเศสต่อโมร็อกโกที่ 1 ลูก ทางโกเล้งมองว่า ทีมชาติโมร็อกโกครับมาถึงรอบนี้ได้ด้วยการเล่นอย่างเป็นระบบทำให้มีเกมรับที่ดีและเกมสวนกลับที่น่ากลัว ถ้านัดนี้โมร็อกโกสามารถหยุดความร้อนแรงของเอ็มบัปเป้ได้ มีโอกาสสูงมากๆครับที่จะชนะ และต้องบอกว่าการหยุดเอ็มบัปเป้นั้นก็มีโอกาสที่จะหยุดได้อยู่ครับ เพราะว่ามีทางด้านของฮาคิมี่ครับที่อยู่ทีมเดียวกันกับเอ็มบัปเป้นะครับ ถ้าหยุดเขาได้ รอบนี้ครับจะได้เข้ารอบครับ วันนี้ทางโกเล้งขออยู่ฝั่งโมร็อกโกครับ อาจมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นนะครับ ส่วนอีก 2 คู่ครับที่เราจะมาวิเคราะห์ในวันนี้ เราจะวิเคราะห์บอลกระชับมิตรนะครับ คู่แรกครับจะเตะกันเวลา 6 โมงครับตามเวลาบ้านเรา เวียดนามจะลงเตะกับฟิลิปปินส์เรามาดูกันเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ เวียดนามครับเอาชนะไปได้ 4 นัด และฟิลิปปินส์ครับเอาชนะไปได้ 1 นัด เรามาดูที่ฟอร์ม 5 นัดที่ผ่านมาของทั้งคู่กันครับ เริ่มกันที่เวียดนามครับ ฟอร์ม 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดีสุดๆครับ ชนะไป 4 และเสมอไป 1 ส่วนทางฟิลิปปินส์นั้นชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 3 ครับ ทีมชาติเวียดนามของโค้ชชาวเกาหลีใต้ ปาร์คฮังซอ เตรียมกำลังกลำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ครับ โดยดาวทองอยู่ร่วมกลุ่มกับมาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา และลาวครับ ในกลุ่ม B ครับ ส่วนทางทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชชาวสเปนิชครับ โจเซฟ เฟล่ากำลังเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ครับ AFF Mitsubishi Electric ครับ 2022 ครับ โดยทางด้านฟิลิปปินส์ครับอยู่กลุ่ม A อยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์เก่าอย่างไทยครับ อินโดนีเซีย กัมพูชา และบรูไน ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่เวียดนามครับต่ออยู่ 2 ลูก ทางโกเล้งมองว่าเวียดนามครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงแบบสุดๆ เชื่อว่าฝั่งเวียดนามครับ ไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง อยู่ฝั่งเวียดนามไปเลยครับวันนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับจะเตะกันเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรา ทีมชาติไทยจะลงเตะกับทีมชาติไต้หวัน สถิติการเจอกันของทั้งคู่ครับเคยเจอกันมาแล้ว 2 นัด ในรายการคัดเลือกไปเตะฟุตบอลโลกเมื่อปี 2015 และทางทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้ครับทั้ง 2 นัด เรามาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ ทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยไปได้ 3 นัด เสมอ 1 และแพ้ไป 1 ส่วนทางไต้หวันนั้นครับแพ้ไป 5 เกม ทีมชาติไทยครับของโค้ชชาวบราซิเลียน มาโนโพลกิง ที่เพิ่งถล่มเมียนมาไปครึ่งโหลครับ 6-0 ในนัดล่าสุดจากการกดเบิ้ลของธีรศิลป์แดงดา และสารัชอยู่เย็นกับนฤบดินทร์พาลา ยิงกันไปอีกคนละประตูครับ บวกกับ 2 ลูกที่ทำเข้าประตูตัวเอง โดยเกมนี้ครับจะเป็น Testimonial Match ของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ เตรียมลงสนามอำลาทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ส่วนด้านทีมเยือนครับไต้หวันทีมอันดับที่ 157 ของโลกใน FIFA Ranking ครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชไต้หวันอย่างเยเซียนจงกำลังพาทีมครับ เตรียมความพร้อมสำหรับฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ราคาบอลคู่นี้เปิดไปที่ทีมไทยครับต่ออยู่ 3 ลูก ทางโกเล้งมองว่าทีมชาติไทยครับมีความมั่นใจจากการเอาชนะเมียนมามาได้ อยู่ต่อทีมชาติไทยไปเลยครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง ยังไงวันนี้ศึกอำลา ลีซอน่าจะยิงไม่ต่ำกว่า 3 เม็ดแน่ๆครับ สรุปการวิเคราะห์วันนี้ครับ ฝรั่งเศส โมร็อกโก เลือกเชียร์โมร็อกโกไปที่ราคารอง 1 ลูก เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เลือกเชียร์เวียดนามไปที่ราคาต่อ 2 ลูก ทีมชาติไทย ไต้หวัน เลือกเชียร์ทีมชาติไทยครับ ไปที่ราคาต่อ 3 ลูกสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีในการลุ้น และก็ไว้เจอกันใหม่ครับในรอบต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ